อรณีหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีเดินทางกลับมายังบ้านยายของเธอที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้าน ชนบทหลังเล็กๆ เพื่อเก็บข้าวของหลังจากยายเสีย บ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะในวัยเด็กของเธอ แต่ตอนนี้กลับเงียบเหงา และมีกลิ่นอายของความทรงจำที่ลางเลือน ขณะรื้อข้าวของเก่าในห้องใต้หลังคา เธอพบกล่องไม้ใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยฝุ่น เมื่อเปิดออกเธอพบกับฟิล์มถ่ายภาพเก่าที่ถูกเก็บไว้อย่างดี ความสงสัยทำให้เธอตัดสินใจนำมันไปล้างที่ร้านถ่ายรูปเก่าแก่ในตัวเมือง เจ้าของร้านเป็นชายชราที่ดูมีท่าทีแปลกๆเมื่อเห็นฟิล์มนี้ เขามองมันอยู่นานก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หนูได้ฟิล์มนี้มาจากไหน อรณีตอบไปตามตรงชายชรามีสีหน้ากังวล แต่ก็ยอมล้างรูปให้ ในวันต่อมา เธอกลับไปรับรูปถ่าย และพบว่าภาพในฟิล์มนั้นเต็มไปด้วยภาพของบ้านยายในอดีต แต่ที่แปลกคือ ในทุกภาพจะมีเงาของคนแปลกหน้าปรากฏอยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าต่างริมประตู หรือแม้แต่กลางสวน อรณีขมวดคิ้วด้วยความสงสัยเธอจำได้ดีว่า บ้านยายไม่เคยมีคนอยู่เยอะขนาดนี้มาก่อน แต่เมื่อเธอซูมเข้าไปดูภาพอย่างละเอียด สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกคือคนเหล่านั้นกำลังจ้องมองมาที่กล้องราวกับว่า พวกเขารู้ว่ากำลังถูกถ่ายอยู่ ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้น แต่ความอยากรู้ก็มากขึ้นไปอีกเธอเปิดดูภาพไปเรื่อยๆ จนมาถึงภาพสุดท้าย และในภาพนั้น มีเธอยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านทั้งที่เธอมั่นใจว่า เธอไม่เคยถ่ายภาพนี้มาก่อน ทันใดนั้นลมเย็นยะเยือกก็พัดผ่านตัวเธอประตูร้านที่เปิดอยู่ปิดลงเองอย่างแรงจนกระจกสั่นสะเทือน เจ้าของร้านมองเธอด้วยสีหน้าเคร่งเครียดก่อนจะพูดขึ้นว่า รูปพวกนี้ มันต้องถูกทำลายอย่าให้มันอยู่กับตัวนาน แต่อรณีไม่ฟังเธอกลับนำรูปทั้งหมดกลับไปบ้านยายในคืนนั้นเอง คืนนั้นเธอฝันแปลกๆฝันว่า ตัวเองยืนอยู่กลางสวนในความมืด และรอบตัวเธอเต็มไปด้วยเงาของคนที่เห็นในรูป พวกเขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ และเธอได้ยินเสียงกระซิบเบา กระซิบเบา เธอเป็นคนสุดท้าย เธอต้องมาอยู่กับพวกเรา อรณีสะดุ้งตื่นพร้อมเหงื่อท่วมตัว ภายในห้องเงียบสนิท แต่เมื่อเธอมองไปที่โต๊ะข้างเตียง รูปภาพสุดท้ายที่เธอเห็นในร้านถ่ายรูป ถูกวางอยู่ตรงนั้น ทั้งที่เธอจำได้ว่าเก็บมันไว้ในกระเป๋า เธอรู้แล้วว่าฟิล์มนี้ไม่ใช่ของธรรมดา มันเป็นมากกว่าภาพถ่าย มันคือคำสาปของคนที่เคยอยู่ที่นี่ และเธอเองอาจจะเป็นคนต่อไป